ครับก็ใช้งานได้ดีมากครับสำหรับที่แขวนรองเท้านะครับ ก็เป็นวิธีการที่เราไม่ต้อง วางไว้เกะกะนะครับ แล้วก็เราทำวิธีนี้รองเท้าเราก็จะไม่เสียรูปทรงนะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับขวดน้ำนะครับ ก็เป็นน้ำอัดลมนะครับ เพราะว่ามันจะแข็งนะครับ หรือจะเป็น ขวดน้ำ เป็นชาเขียวแบบนี้นะครับ ก็อย่าไปทิ้งนะครับ เพราะว่าเขายังมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้จัก ใช้ไอเดียนะครับ หรือ รู้จักนำมาใช้นะครับ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ครับ ดีกว่าเรา ไม่เห็นคุณค่าเขานะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะ มานำหนึ่งเสนอเทคนิคนะครับสำหรับ ขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำการตัดนะครับ ตรงคอขวดเขาตรงนี้นะครับ เพราะว่าส่วนนี้เขาจะมีความแข็งนะครับ ก็ตัดไปเลยนะครับ นะครับ ตัดไปอย่างนี้นะครับ ตัดให้ขาดเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อเราตัดมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เราก็สามารถนำไว้ใช้ อย่างอื่นทำเป็นแก้วได้นะครับ ตัดตรงนี้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะใช้แค่ส่วนหัวเขานะครับ เราจะใช้ทั้งหมด2ขวดนะครับ ก็จะตัดเหมือนกันนะครับ นี่ครับก็ได้แล้วครับ2ขวดนะครับ ครับเมื่อได้มานะครับ เราก็จะนำมาติดไว้กับ ผนังบ้านนะครับ หรือ ข้างบ้านแบบนี้นะครับ ติดไว้นะครับ2อันเลยนะครับ ก็วิธีการติดนะครับ ผมก็จะใช้นี่ครับ เป็นกาว2หน้านะครับ ครับติดไว้กับ ผนังบ้านแบบนี้นะครับ ก็กาวสองหน้าครับเขาก็จะมีความเหนียวนะครับ ก็จะติดไว้คู่กันนะครับ นี่ครับเมื่อเราทำการติดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำนี่ครับ เป็นรองเท้านะครับ เอามาแขวนไว้นะครับ เพราะ ถ้าเราทำวิธีนี้ครับรองเท้าเราก็จะไม่เสียรูปทรงนะครับ แล้วก็ เราก็จะไม่ถอดแล้วก็วางไว้เกะกะนะครับ ก็เอามาแขวนไว้ได้เลยนะครับสำหรับรองเท้านะครับ นะครับแขวนไว้ลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นการเก็บรองเท้าไม่ให้เสียรูปทรงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ